นะครับเรื่องน้ำบ่ต้องห่วง แล้วก็น้ำบ่ท่วมแล้วก็บ่ขาดน้ำนะครับหน้าแล้ง โครงการนั้นก็คือว่าสิเลี้ยงงัวแล้วก็สิลงทุนปลูกหญ้า เนเปียแหน่หญ้าหวาน หญ้าหวานอิสราเอลแหน่ นะครับหลากหลาย โอ้เลี้ยงกบบ่เนี่ย เลี้ยงปลาเลี้ยงหอย อ่ะ เสียงแซวๆพี่น้อง
อันติดงานศพพ่อใหญ่ตายจ้าพากันติด
สวัสดีจ้าสวัสดีครับ
ได้ลูกแล้วไปได้ลูกแล้วไป
บ่ได้
กินมานั่น
อ่า
ไม่อยากอายลูกแท้
โอ้ย
ไม่กินตำบักหุ่งอีหลีได้นั่นไม่ได้ไปล้ำบ่
บ่โควิด
โควิด
ละครเรื่องใหม่กับบ่ทันได้มีอยู่
เนาะ มากันไม่กินเป็นน้ำโลกอันนี้ล่ะเนาะ
จ้า
งามค่ะ
ข้าวโพด
ฮะข้าวโพดแห้งว่า
น้ำได้ดึงขึ้นมาอีกบ่พ่อนี่
ใช่
น้ำได้สูบขึ้นมาอีกบ่
ว่าเราสิไปจองน้ำอยู่ ไปจองน้ำมาอีกอยู่
สีไหลเพิ่นเด้
ซ้ำ
แม่น
อ่อนซ้อนเนาะ
ไปจอง
เราบ่แรงไข่แน่
มันบ่ขาดน้ำแม่นบ่จ้ะ
บ่ได้ขาด
บ่ขายเทียนบ่แม่ โอ้
บ่ขาดเทื่อดอก
อืม
บ่ฮอดนอกจากแต่บางสีค่ะ กำนัน
อืม
กันมันผนังมันขาดมันท่วมอยู่ ผนังขาด
มาสร้างบ้านสวนเถิดมาอยู่เป็นหมู่กัน
ใกล้แล้ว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 ยา
ใกล้แล้ว
ภาวนาไว้ซอยกัน
ว่าแล้วนะหาลูกได้มาแฝงอยู่นำบุ้ยแฝงพะนะ
แต่เด็กเพิ่นว่าเพิ่นสิมาเฮ็ด สิมาเฮ็ดเถียงนาอยู่กกนี่ล่ะจังใกล้ย้ายเพิ่นว่า
เออไข่ยาย
สั่งข้าวเสียงนางให้ยายแล้วบัดทีนี้
มีหมู่
มันอยู่นี่แหล้วพ่อ
มีหมู่หลาย
พ่อ
มองนั่นสิเฮ็ดบ้านฉันได้ยาเพิ่นว่าเพิ่นว่า มองนี่สิมาเฮ็ดเถียงนามันจะอยู่ใกล้ยาเพิ่นว่าเออมันอยู่ใกล้เรา
พ่อได้รักข้าวโพดเนาะ
อยากกินอยู่นี่แล้วบ่ได้
เอออยู่จังซี่แล้วอยู่กรุงเทพหันใจก็ยากเลยอย่างนี้
บ้านไหนมันได้
โอ้ยป่าอีหยังฮ้อนบุญบุญ
ตาซามาเมื่อวานนี่
ต้นก็ยอม
ก็ยาซามาเมื่อก่อน
แม่เราก็ย้อมหัวหอ
เป็นตะปูพัก
มาอยู่น้ำยายพี่ละพออีกแล้ว
เป็นหมากแล้วเด่นแล้ว
ให้หน้าให้หยังเฮ็ดหยังพ่อให้นี่ให้วางอยู่นี่สูบไว้
ปล่อยปลา
ปล่อยปลาบ่
ปลาดิ
บ่
ปลาก็เห็นได้คือเก่า
โอ้
นี่ปลากระตือจากน้องแล้วขึ้นมาปิ้งกิน
เออเออนี่แล้วนี่แล้ว
โอ้จะมันดี
มันสัมผัสได้เนาะ
เก็บผักมาลวก คือว่าผักกับของปลูกเอง ใส่แต่ฝุ่นปุ๋ย ขี้งัวขี้หยังธรรมดาเฮานี่นะ หดใส่แต่ปุ๋ยธรรมดา บ่ได้ฉีดยาฉีด
แบบว่าบ่ได้
บ่ได้ซื้อ
บ่ได้คือดอก เจ้าของเฮ็ดเอง
ผักบ่ได้ฉีดยา
อยู่นี่แล้ว
ใส่แต่ปุ๋ย แต่ใส่เคมีคือมีแต่ปุ๋ย
มาอยู่นี่พอได้เซาไฮ่นาอีแม่จักไฮ่หนึ่ง
เฮ็ดหยัง
ปลูกผักกันจองขาย
เซานาตาไสนั่น
<laughs> เซานาตา
ผักกันจองมันผักหยัง
ผักพายไงแหม
อ๋อ
โอ้ย บ่ผักกันจอง
ผักกะแยงก็มี
เขาเจ้าก็ปลูกขายเป็นกิจจาก็ได้ขายอยู่เด้ ซุมนี่ก็ได้
ผักกะแยงก็งามอยู่เด้ ปลูกเอาออกจากไอ้
ได้ขายเบิดซุมื้อนี่ คนซื้อกินตั๊ว
มันของก็สิเริ่มปลูกใหม่ บักถั่วบักแตง
อย่ามาล้อมึงผักให้เนาะ
กินบักส้ม
กินก่อนเลย
กินบักส้ม กินบักส้ม
เอามะม่วงลงมากินแน่
เออ คือพี่น้อง นั่น นั่น อ๋อ ในเด้อ พ่อ เอาไงน่ะ
ไปได้เถอะ จะขออยากกิน
เออ แนวกินกับน้อง ในแนวกินแล้วเฮาน้องล่ะ มา
ย่า คุณย่า อยู่บ้านนอก
สดจากไร่
อยู่หญ้ามันฮ้อน เอา
สดจากไร่พี่น้องเอ้ย
มา มากิน
เอาน้องละ
อันนี้ย่างไม่ไหม้นี่ล่ะ เอาขึ้น
มาขี้หายจะทายมา
โอ้ย มันบ่ปรุงให้หรอก
มาได้นอนงานศพ 6 มื้อ 6 คืน
เดี๋ยวงาน
เอาหือนี่ หือจังได๋ก็เพิ่งต่อยมาให้แหม
เอาด้วยเดียวเลยบ่ตุ้ย
ไปช่วยๆ เอามีด
สามจี
เอานั่นเดี๋ยว
อยากกินบักม่วงกันบัด
ไปซื้อเด้อ
พี่น้องครับ เป็นหมอลำบ่อดตายดอก คันบ่เล่นโตนั่น ขอโลด ขอเพิ่นกินข้าว เห็นบ่นั่น บ่ต้องห่วง
ใจดี
ดีใจ
เพราะว่าหนึ่งวีซ่านี่ผมได้มา ผมอยู่วัดมาก่อน เด็กวัดคนวัดคนหลวงพ่อ ขอกินนำผู้เฒ่า เป็นซี่แหละอีแม่
ย่าเราว่ามีแต่อาลีแล้วบ่ลงมากินข้าวนำย่า
เออ ตำบักหุ่ง เทิงบักม่วง ปลากระเดิดโอ้ย
เธอบ่อย่าไหม เธอบ่อย่าไหม เที่ยวบอกให้แต่เขากิน
มาแม่ มาแม่
พูดน่ะ
ไว้ก่อนเด้อ
เอาคือมาซิม
ซิมจังใด ปั้นข้าวแน่นติ๊กปะนี่
แม่ก็ซิมเบิ่งก่อนล่ะเนาะ
แม่บ้านหยังเกาะบ้านเฮานี่
บ้านสระแก้ว
บ้านสระแก้ว อำเภอพนมไพร
สวนดอนโจด พ่อชัย
อันนี้มันจะออกมาเป็นบ้านดอนโจดได้นี่
เออ
แม่
แม่แดงว่าอะไรมานี่ก็สิเป็นบ้านดอนโจดแล้วกัน
มารับแล้วเดี๋ยวหนึ่งเหรอตัว
มาลำแล้วเที่ยวหนึ่ง
หลายเทื่อแล้วล่ะมั้ง
หลายปีแล้วมั้ง เอาละพี่น้องกินข้าวกันมานี่
กินข้าวก่อน
หมอลำขอข้าว เอาละครับพี่น้องเอ้ย กินข้าวแล้วแล้ว บัดสิแล้วไหม กินหยังกะแซ่บเนาะ
ห้อยผู้ขากินเอง
เอาบักม่วงไปกินนั่นคือบ่ไปกิน
แซ่บ แต่ละมื้อละเว็นเฮ็ดหยังแหน่อีแม่ แต่ละมื้อละเว็นเฮ็ดหยังแหน่
กาด
ใส่ฝุ่นใส่หยังปลูกผักก็สามเขานี่แหล้ว
โอ้
นี่ล่ะบัดนี้ก็ผู้เมียกับเมียผู้อยู่ก็อยู่นอนอยู่นี่
นอนเว้นเหรอติ
สามเถียงนี่
แล้วก็มีคนอยู่ประจำนอนเว้นนี่สิผักงามก็กันเลย
เออเออเออ
ยามมื้อเช้าก็
สิผักงามเฮาสามเขาแล้วเฮาจังบัดเมียบ่ล่ะเมียก็พากันหยิบหยิบนึงแล้วก็
มื้อบ้านผ้าบ้าน
ไปเฮ็ดต่อ
บักถั่วบักถั่วผู้ใดของแม่บ่ของใคร
ก็อยู่นี่ล่ะของตาของยายนี่
ของยายเนาะ
ของลูกเขยเพิ่นนี่ล่ะ
กับข้าวโพด
อยู่กับหนีแต่ว่าไปจังหัน
เว้าแล้วมีหอนหวกก็บ่ได้สอนหมก
เอาเมีย
โอ้ยอยากกิน
โอ้ย
หวกเขียดที่หมกมันคือสมัยเก่าแต่เด้
ใส่
โตมันเหม็นอันเฮาเล่นน้ำกันแท้นี่มัน
เฮาเลี้ยงบ่คือจังได
บ่เลี้ยง
บ่ได้เลี้ยงเลยแล้วเขียดแล้วมีเองกลางคืนเอามีน้ำมาแล้วห้องสวดสวดแล้วไข่มันนี่แม่นเดี๋ยวนี้พอสอนแล้ว
บ่
ตัวน้อยแน่ๆ
แล้วก็เลยบ่ได้สอนกิน
ตัวน้อยๆแน่ๆเฮาย่าง
ยังให้ได้ล่ะแม่
มันมีทุกไห้
มีไปทุกไห้นั่นล่ะในป่าเขาก็
เอามาสร้างว่าแถวๆนี้ได้สอนฮวก
มัน
ฮวกธรรมศาสตร์
แต่ว่าธรรมศาสตร์มันบ่มียามีหยังมันก็เลย
ตัวเขียดที่หมดตัวน้อยๆนะแล่นลงจาก
แม่นใส่แต่ปุ๋ย
แสดงว่าอัน
สมัยเก่าแท้
คือตะกี้เนาะ
แม่น
หายากเด้นี่
บัดนี้
เฮาย่างไปเขียดโดดอันจ้อมนี่ยังมีอยู่แม่นบ่
ยาวๆอยู่
อุ้ย
มีไอ้
เออเฮาแสดงว่ามันนี่บ่มียา
มีหยังบ่ได้บ้านเขานี่เฮาบ่ได้เอายามาขา
สมัยเก่าอยู่
ฝนแรกลงไปแม่นี่ ฝนแห้งๆฝนแรกลงไปปีนี้
ลงแล้ว
บ่
แต่เดือน 3
มื้อวานบ่ตกบ่
บ่จ้ะ
มื้อวานเมื่อก่อนสิตกแห้งผมในร้อยเอ็ด
คันนั้นสุปีสุปีนั่นคันนั้นคันมันนั่นฝนตกเดือน 3ไปหาเดือน 4เดือน 5เดือน 6นี่กินเห็ดผึ้งขาลายเด้
บ่ได้ซื้อแล้วมานะ
เออ
หาปูหาปลากินเองเลยบ่ใครได้
ปีก่อนนี่กินนี่เห็ดผึ้งขาลายนี่แต่ว่าแต่ไปขาย
อันเขาเจ้าว่า
เห็ดผึ้งขาลาย
ไทไทยสาคืนนี่แม่
มันก็
เห็ดเพาะเต็มเลยเด้ยา
ขมนิดนึง
นี่เห็ดเพาะก็เกิดอยู่ในสวนนี่ในสวนไม่ใช่นี่
เออ
เห็ดเพาะเต็มเลยบ้านนี้เราสิบ่ได้กินมันเก็บ
ปลาเห็ดเพาะ
เห็ดเพาะเต็มเลย
แล้วมันแล้วสิมาเกิดกันแท้นี่ดอกใหญ่ได้บัด
อืม
อันอยู่พริกเสียแล้วขึ้นมาเลยนะ
อันปีใดปีใดมัน
มันก็สิส่วนกันอพยพอยู่แล้วเนาะเห็ดเพาะก็ได้
แตกอยู่พี่นี่เองดีว่างั้น
ขึ้นคันแท้เฮามันสิว่าแหละ
ทุกปีเก็บกิน
เออ เขาเจ้ามาปลูกหญ้าเขามาขึ้นคันแท้
เห็ดพอเห็ดนาแลเห็ดปัวมันออกมัน
ตั้งแต่เกียนนั้นเศร้าฮอดเขียดเจนาในนี่ก็หลายเขียดเจนา
เออ
ตะกี้มันบัดนี้มาเฮ็ดน้ำนาปันเขานาปังปันมีหวก
อืม
หวกเขียดอีนะยังมื้อแลงนี่มันสิห้องมึมๆแล้วนี่มันคือสมัยเก่าค่ะ
อีดอดอีดอดอะติ
แม่นแม่น
จะไปเขียดอีโมจะไปเขียดอีนาห้องครับเด้
ครับนี่แหละพี่น้องเลย
เบิดนะ
ค่อยๆเฮ็ดไปเฮ็ดไป
เพราะว่าเฮาบ่ได้ว่านยา
จ้า
สุดสพุ่นล่ะ
ดีดี
ถนนดำ
คันมองได้บ้านยามันสิบ่มีหยังเด้
มันต้องมีผู้หนึงแย่งกันไว้เนาะผู้ใดอันฉีดยาต้อง
โอ้ยมื้อบ้านก็ต้ม
แถวนี้นะแถวนี้บ้านเดียวกันบ่มีผู้ใดฉีดยาได้ดอก
ดีดีครับ
ฉีดได้แม่เด้อ
มันจังฟื้น
ของมาอยู่แมนเฮาก็ลงน้ำลงหยังสินะ
เงียนอยู่
มันอันตราย
บ่ให้มา
อยากอายุยืนเนาะ
ฉีดบ่ได้
บ่เป็น
เฮาบ่ได้ไปไสเนาะเฮาก็อยู่กับนา
แม่นนี่แม่
หากินหาอยากอยู่จังซี่
หันใจก็อยู่นี่เนาะ
ปีก็ค่อยลบเอา
นี่เห็นคันมายามมื้อแลงนี่ย่างนำกันแท้เด้อนี่ มันเขียดอีโม่น้อยๆ นี่แน่มันสิลง
เป็นบุ้มบั่มบุ้มบั่มบุ้มบั่มดีดีเนาะ หันตัวใหญ่ปานใด
แห่พากันแห่พระเวทอยู่นี่เลยติ เขียด
มาในเขียดจีน่ากับบันเขียดอีโม่ได้บันฮ้องยามมื้อแลง
ฮ้องอยู่แท้
เพราะว่า โอ้ย คันเขียดจีน่านี่เฮาคือพ่อไถนาหุดบ่ล่ะ
เออ
หุดนาแล้วก็โลกาน่ะนะ สิเป็นจังซั่นเลยเด้
โอ้ย มาคือพ่อตั้งแต่
แสดงว่าไต่เขียดกับยามนี้ต้องฮ้อน
เออ บ่าย 3 บ่าย 4 เฮาก็ไถนาหุดแล้วแต่กี้แม่นบ่ล่ะ
ครับ เอาละ
มันเขียดจีน่าฮ้องแซว
ครับ
แล้วน้ำแล้วฮ้องบึ้มบึ้มบ่ได้นอนดีแล้ว
เจ้าว่ากบก็
เป็นตามาอัดเสียงดีเนาะ
นี่ยามมื้อแลงนี่ 4 โมง 5 โมงนั่นนี่เขียดจีน่าฮ้อง
อ๋อ แม่นแม่นแม่น
เอาละครับ ฮ้องบ่แม่นน้อยเด้
โอ้ คักคักคักเนี่ย เอา ขอบคุณหลายๆ มื้อนี้ทึ่งเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำตำบักหุ่ง
อันกินหน่อย
ขอบคุณหลายๆ อย่าลืมเบิ่งเจ้าของทางยูทูบปอยฝ้าย มาลัยพรเด้อ
จ้า
ให้ลูกให้หลานเบิ่งจ้า ขอบคุณครับพ่อครับ ขอบคุณหลายๆ จ้า
ออกมาแล้วล่ะ ยัง